หลุดเต็มๆอักษรย่อดาราสาวสร้างภาพอ้างดูแลป้าแมวดาวพระศุกร์ทำชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเมื่อป้าแมวดาวพระศุกร์เผยผ่านสื่อแฉดาราสาวชื่อดังท่านหนึ่งบอกว่ามีดาราสาวท่านหนึ่งขอไม่ออกชื่อแต่ตัวเขาย่อมรู้ดีไปพูดออกสื่อว่าดูแลป้าแมวตลอดชีวิตแต่ก็ไม่ได้มาดูแลอะไรเราเลยคนนี้ออกสื่ออยู่เรื่อยๆคนก็ชมสวยแล้วใจดีขอโทษนะคะแม้แต่สลึงเขาก็ไม่เคยออกให้เลยสักบาทไปออกทำไมว่าดูแลป้าแมวตลอดไม่อยากให้ป้าแมวลำบากไปออกทำไมล่าสุดเต่าทีวีพูโพสต์อินสตาแกรม @เต่า_ทีวีพูบอกว่ายจรนมนจแม่เขียนชื่อเธอค่ะพร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าขึ้นรูปแม่เธอขณะที่เพจดังอีซอขยี้ข่าวสองเผยว่าตั้งแต่ป่วยหนักก็มีแต่อ้ำพัชราภาบุ๋มปนัดดาที่ช่วยเหลือมาตลอดส่วนที่ดาราสาวยจรนมนจที่ชอบประกาศพูดกับสื่อว่าช่วยเหลือและให้เงินป้าแมวพร้อมจะดูแลตลอดความจริงคือไม่เคยได้เงินเลยสักบาทเลิกเอาชื่อป้าไปอ้างเพื่อสร้างภาพเป็นแม่พระได้แล้วเป็นการคาดเดาไม่ระบุว่าใคร